สวัสดีครับ กระผมนายผาสุก ชำกรม นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยชั้นปีที่ 3 รหัสนักศึกษา 621730001013-3 คณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษา สำหรับวันนี้กระผมจะมาท่องสรภัญญะที่แต่งขึ้นเองในหัวข้อ ตำนานพื้นบ้าน เรื่อง ตำนานควายทรพี เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ สรภัญญะ ตำนานควายทรพี จะขอเว้าเรื่องราวที่สืบสาวต่อกันมา ตำนานมีนานมา คือที่มาบรบือ คือที่มาบรบือ เป็นอำเภอดีเลิศ เหตุเพราะเกิดมีกระบือ คนซากันให้ลือ ว่ากระบือนี้ดุร้าย ว่ากระบือนี้ดุร้าย มันไล่ขวิดผู้คนจนกังวลแทบใจหาย นาข้าวแทบวอดวาย พืชผักตายควายย่ำยี พืชผักตายควายย่ำยี ไม่เว้นแม้แต่พ่อแม่ควายหนอตายคาที่ คนให้ซื้อควายนี้ ทรพีขวิดพ่อแม่ ทรพีขวิดพ่อแม่ ปล่อยไปไม่ได้การ พวกชาวบ้านก็คงแย่ ชาวบ้านตามกันแจ มุ่งหน้าแลไปตามควาย มุ่งหน้าแลไปตามควาย ทั้งปืนดาบหอกแล่น ชาวบ้านแล่นวนกระวาย มาถึงอีกบ้านได้ ถามคนไหนเห็นควายบ่ ถามคนไหนเห็นควายบ่ เห็นไปทางกำพี คนบ้านนี้บอกมาหนอ ตั้งซื่อไม่รีรอ คนเรียกอ๋อบ้านกำพี คนเรียกอ๋อบ้านกำพี หลายวันแกะรอยตาม ทั่วเขตขามกาบ่ทัน สุดแสนยากทุรัน ฝ่าปากันทั้งโรคนี้ ฝ่าปากันทั้งโรคนี้ จนรุ่งฟ้าวันใหม่ แกะรอยได้ตามถึงที่ เป็นน้องบ่นาที ที่ควายนี้มาขุดดิน ที่ควายนี้มาขุดดิน จนเกิดเป็นโนนบ่อ เกลือกลิ้งหนอดังทวิน ชาวบ้านพบอาจิน ถึงจุดสิ้นชีวิตควาย ถึงจุดสิ้นชีวิตควาย ทันทีไม่รีรอ และปืนจ่อปลิดชีพวาย จับปืนเล็งที่ควาย ถูกยิงตายคาที่หนอง ถูกยิงตายคาที่หนอง กระสุนลั่นออกปือ ถูกสะดือเลือดไหลนอง ตกลงมาเป็นกอง สะดือของควายเจ้ากรรม สะดือของควายเจ้ากรรม แสนสุดจะเจ็บปวด แทบร้าวรวดถูกปืนยำ ฝืนวิ่งหนีตามกำ บาดเจ็บจำหวังรอดหนี บาดเจ็บจำหวังรอดหนี ด้วยแผลอันใหญ่หนา สุดชีวาประคองหนี กระสนจรรี มาถึงที่บึงน้ำใหญ่ มาถึงที่บึงน้ำใหญ่ ทนพิษแผลบ่ได้ ก็ต้องตายสุดอาลัย หลายวันนั้นผ่านไป ส่งกลิ่นให้คนระอา ส่งกลิ่นให้คนระอา ให้ซื่อบึงนี่ว่า เรียกกันมาบึงกุยนา ปัจจุบันที่ว่า โกสุมภาสารคาม โกสุมภาสารคาม สถานที่สะดือ ควายหลุดลือคนเรียกถาม ให้ซื่อเรียกเรียงนาม คนเรียกตามบ่อสายบือ คนเรียกตามบ่อสายบือ เรียกเพลินเพี้ยนกันไป ภาษาไวคำเลื่องลือ เพี้ยนเป็นบรบือ คนให้ซื่อเป็นอำเภอ คนให้ซื่อเป็นอำเภอ จนเป็นชื่อเมืองใหม่ ลูกหลานได้เรียกกันเปลอ ตำนานนี้ละเออ คืออำเภอบรบือ คืออำเภอบรบือ ครับ สำหรับสรภัญญะ ตำนานพื้นบ้าน เรื่องตำนานควายทรพี ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ